เปิดประวัติว่าที่นายกคนใหม่ เสี่ยหนู นายอนุทิน ชาญวีรกูล เขาคนนี้เก่งกาจแค่ไหน เหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ประการใด ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเบื้องลึกเบื้องหลังความเก่งกาจและอิทธิพลของชายคนนี้กันค่ะ ขอบอกเลยว่าดีกรีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา จะชอบหรือไม่ชอบ จะถูกใจหรือผิดใจ ทุกคนไปตัดสินใจกันเอาเองนะคะ จากกรณีข่าวใหญ่สะเทือนไปทั่วทั้งทำเนียบรัฐบาล ศาลรัฐธรรมนูญมีมติสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที ซึ่งแน่นอนว่าแสงสปอตไลท์ทุกดวงได้ฉายไปที่นายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ตอนนี้นั่งเฝ้าตำแหน่งฝ่ายค้านคอยแอบมองท่าทีอดีตท่านนายกอยู่ห่างๆ และถึงแม้ว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำเดิมจะมีสิทธิเสนอชื่อแคนดิเดตนายกที่เหลืออยู่ แต่ทว่าสถานการณ์ในอดีตกลับกลายมาเป็นตัวแปรสำคัญ ในประเด็นที่พรรคแดงเคยทำร้ายน้ำใจพรรคส้มเอาไว้ในอดีต ซึ่งบาดแผลนี้มันยากที่จะลบเลือนลึกเกินจะเยียวยา และด้วยประการฉะนี้เลยเป็นการเปิดประตูให้พรรคอันดับที่ 3 อย่างภูมิใจไทยกลายเป็นตัวแปรสำคัญ และชื่อของนายอนุทินก็ถูกจับตามองในฐานะตัวเต็งเพียงหนึ่งเดียวไปโดยปริยาย โดยนายอนุทิน ชาญวีรกูลหรือเสี่ยหนูเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2509 เป็นลูกชายของนายชวรัตน์ ชาญวีรกูล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ด้านการศึกษาคุณอนุทินสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนอัสสัมชัญ ก่อนไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาในปี พ.ศ. 2532 จนเรียนจบระดับอุดมศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮอฟสตราที่นิวยอร์ก และไม่เพียงเท่านั้น คุณอนุทินยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อีกมากมายหลากหลายสถาบันชนิดที่นับไม่ถ้วน ซึ่งเขาคนนี้แน่นอนว่าไม่ใช่หน้าใหม่ในสนามเกมการเมือง เขาเติบโตมาในครอบครัวนักการเมือง มีสายสัมพันธ์ มี connection ทางการเมืองอย่างลึกซึ้ง คือตั้งแต่มัธยมเขาก็รู้เส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วว่าต้องทำงานอยู่ในแวดวงเกมการเมืองนี้ ด้วยความที่เป็นบุตรชายของนายชวรัตน์ ชาญวีรกูล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ทุกคนรอบตัวเลยตั้งความหวังกับเขาไว้สูงมาก ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า connection ทางการเมืองเป็นมรดกตกทอดที่ส่งต่อมาถึงเขาอย่างตั้งใจ โดยหลังจากที่คุณอนุทินเรียนจบจากอเมริกา ก็ได้กลับมาสานต่อธุรกิจรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ของครอบครัวที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักบริษัทนี้ คือบริษัทซิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน ซึ่งถนนหลายสาย อุโมงค์หลายเส้นในประเทศไทยก็ล้วนแล้วมีเบื้องหลังการสร้างมาจากซิโนไทยนี่แหละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามความสนใจของเขาไม่ได้หยุดแค่ในวงการธุรกิจ เขาได้ศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงจำนวนนับไม่ถ้วน ตั้งแต่สถาบันวิทยาการตลาดทุน ไปจนถึงวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรที่สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างเครือข่ายและ connection ที่ครอบคลุมทุกวงการ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ล้ำค่าในสนามเกมการเมืองไทย โดยคุณอนุทินเข้าสู่การเมืองครั้งแรกในปีพ.ศ.
2539 แต่บทบาทของเขาเริ่มเด่นชัดในยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทย โดยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการในกระทรวงสำคัญอย่างสาธารณสุขและพาณิชย์ก่อนจะถูกตัดสิทธิทางการเมือง 5 ปี หลังจากยุบพรรคไทยรักไทยในปี 2550 แต่ทว่าการเว้นวรรคทางการเมืองกลับไม่ได้ทำให้ชื่อของเขาเลือนหายไป ซึ่งเขาได้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในปี 2555 ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย สานต่ออำนาจจากบิดาแบบเบ็ดเสร็จ และได้แสดงให้เห็นถึงทักษะการเป็นนักเจรจาต่อรองที่ยอดเยี่ยมและเฉียบแหลม รู้ทีเข้าทีออกทีเล่นทีจริง และในปีพ.ศ. 2562 เขาได้นำพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรี โดยตัวเขาเองดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นช่วงที่ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากนโยบายกัญชาเสรีที่ถูกอกถูกใจคนบางกลุ่ม แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยอย่างมากเช่นกัน และต่อมาในปี 2566 หลังจากการเลือกตั้งพรรคภูมิใจไทยได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญอีกครั้ง และคุณอนุทินได้ตัดสินใจนำพรรคเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย สร้างภาพในตำนานภาพดื่มมิ้นท์ช็อกร่วมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยที่เป็นภาพจำฝังใจชาวพรรคส้มที่ไม่อาจจะลบเลือนได้เลย จดจำกันมาถึงทุกวันนี้ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ภาพนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการหักหลังเพื่อผลประโยชน์เพื่อแลกกับอำนาจที่ตนพึงต้องการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกมการเมืองมันก็เป็นแบบนี้ มีฝ่ายได้ประโยชน์ มีฝ่ายเสียประโยชน์ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร และในครั้งนั้นคุณอนุทินได้รับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นกระทรวงเกรด A ที่มีอำนาจคุมข้าราชการฝ่ายปกครองทั่วประเทศ และต่อมาในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 คุณอนุทินได้มีการเคลื่อนไหวที่สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมาก พรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และย้ายไปทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการอ่านเกมล่วงหน้าถึงความไม่มั่นคงของรัฐบาลคุณแพทองธาร และถือเป็นการสร้างระยะห่างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆ ด้านทรัพย์สินของคุณอนุทินเรียกได้ว่ามหาเศรษฐีก็คงไม่เกินไป โดยเสี่ยหนูมีทรัพย์สินรวมกันกว่า 4,400 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินฝาก 1,100 ล้านบาท เงินลงทุนกว่า 720 ล้านบาท ยานพาหนะ 749 ล้านบาท ประกอบด้วยรถยนต์โรลส์รอยซ์ 1 คัน พอร์เช่ 1 คัน เรือยนต์ 2 ลำ และเครื่องบิน 3 ลำ ด้านทรัพย์สินอื่นๆ 210 ล้านบาท อาทิเช่น พระเครื่อง นาฬิกา ด้านรายได้รวมต่อปีโดยประมาณ 2.3 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินเดือนสสและเบี้ยประชุม ด้านรายจ่ายรวมต่อปีโดยประมาณ 19 ล้านบาท และอย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันพรรคเพื่อไทยอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก จึงทำให้เส้นทางสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยสำหรับนายอนุทินนั้นเรียกได้ว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบ ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ถึงความอุตสาหะการปรับตัวและความสามารถในการอ่านเกมการเมืองที่เฉียบคม ซึ่งการพ้นตำแหน่งของนายกอุ๊งอิ๊งงานนี้ไม่ได้เกินการคาดเดาของเสี่ยหนู เสี่ยหนูอ่านเกมขาดเดินเกมไว มากๆทันทีที่คำวินิจฉัยสิ้นสุดแกนนำพรรคภูมิใจไทยได้เข้าสู่วอร์รูมที่ทำการพรรคเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและวางแผนเดินเกมทางการเมืองโดยมีรายงานว่าพรรคเตรียมเดินสายเจรจาทันทีเพื่อรวบรวมเสียงสนับสนุนเสนอชื่ออนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีรายงานระบุว่านายอนุทินเข้าพบแกนนำพรรคประชาชนเพื่อเจรจาขอแรงสนับสนุนแลกกับการทำ MOU ซึ่งบรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยคึกคักทั้งวันผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่นายกอิงพ้นตำแหน่งได้มีแกนนำหลากหลายพรรคทยอยเข้าพบเสี่ยหนูชนิดที่หัวบันไดไม่แห้งเดินเกมเร็วอ่านเกมขาดเหมือนยังกับเห็นอนาคตไม่ธรรมดาจริงๆด้าน Facebook คนภูมิใจไทยได้ออกมาลั่น 12 ข้อดีของนายกอนุทินเชียร์เต็มที่อวยหมดหน้าตักทำเอาชาวบ้านสงสัยว่านี่ทำดีที่สุดแล้วจริงเหรอ 1. จัดหาวัคซีนซีโนแวค 7 ล้านโดสมาให้ประชาชนก่อนวัคซีนแอสตราเซเนกาจะมาถึงประเทศไทย 2. จัดหาวัคซีนแอสตราเซเนกา 61 ล้านโดสมาให้ประชาชนเพิ่ม 3. จัดหายาต้านไวรัสให้ผู้ป่วยมากกว่า 5 ล้านเม็ด 4. แก้ปัญหาหน้ากากอนามัยและเวชภัณฑ์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลน 5. บรรจุข้าราชการใหม่ 45,000 อัตรา สร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข 6. เพิ่มค่าตอบแทนอสม.เดือนละ 500 บาท เพื่อสนับสนุนการทำงานควบคุมโรคในทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทย 7. จัดหาเครื่องฉายรังสีรักษามะเร็ง 7 เครื่องให้บริการผู้ป่วยเพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อจากการเดินทางไปรับบริการ 8. เปิดคลินิกผู้สูงอายุให้บริการวันหยุดเพิ่มโอกาสผู้สูงอายุเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้มากขึ้น 9. ผู้ป่วยในสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไม่ต้องมีใบส่งตัว 10. ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองใช้บริการปฐมภูมิได้ทุกที่ 11. เปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์มากกว่า 200 แห่งเพื่อให้บริการประชาชน 12. ปลดล็อกกัญชาให้เป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้เกษตรกร ด้านประชาชนลั่นไม่มีช้อยนายกที่ดีกว่านี้แล้วเหรอดูจากโพลเหมือนให้เลือกระหว่างมะเร็งกับเบาหวานสุดแสนจะเหนื่อยใจซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเลือกตั้งใหม่เถอะอยากเลือกอะไรใหม่ๆ 5 คนนี้ไม่มีใครเข้าตาเลยสักคนและสุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะกับนายอนุทินว่าที่นายกคนใหม่คนนี้ชอบหรือไม่ชอบเชียร์หรือไม่เชียร์คอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะคะและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมช็อตเด็ดที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมารีวิวแฟนค่ะ คนนี้ละค่ะ คนที่ชอบใส่สูทพูดจาเข้มๆนะคะ ตลอดเวลาอยู่ในทีวีนะคะ แต่พอกลับบ้านมาค่ะ ก็กลายมาเป็นอนุของพวกเราค่ะ
โดยปกติผมกับคุณอนุทินก็สนิทสนมกันเคารพนับถือกันมา 30-40 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้สมหวังนะครับพี่หนูขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี สมมุติว่าท่านอนุทินได้เป็นนายกนะ ผมว่าท่านอนุทินไปเชิญท่านเสรีมาดีกว่า ท่านเสรีพิสุทธิ์ มาเป็นรองนายกและให้ทำหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าเข้าท่านะเข้าท่านะ ถึงท่านจะมีแค่สสแค่1เสียงก็ตามนะฮะเป็นรัฐบาลชั่วคราวอยู่ได้4เดือน แต่4เดือนเนี่ยปราบยาเสพติดมันเห็นหน้าเห็นหลัง วางกรอบดีๆ โควต้ามันเหลือเยอะ เพราะว่าพรรคประชาชนเขาไม่รับตำแหน่ง และเขาไม่ส่งใครด้วย เราก็คัดคนดีๆ ที่จะทำประโยชน์ให้บ้านให้เมือง มันก็เป็นผลดีกับท่านอนุทินด้วย ดีกว่าไปแบ่งกันโควต้านั้นโควต้านี้แล้วก็ทำอะไรก็ยังไม่ค่อยได้เลยนะ มันเป็นชื่อเสียงเพราะเดี๋ยวจะต้องลงเลือกตั้งกันใหม่แล้วไง
สดใสจังเลยคะออร่านายกคนใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย
ครับนี่